สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพ้อกันกับสองเกลอส่อ channel อีกแล้วครับ มื้อนี้ก็นั่งอยู่ใต้ต้นลำไยหรรษานี่แหละครับ บ่ได้ไปไส มื้อนี้สิพาเพื่อนๆไปเบิ่งบอนสีครับ บอนสีอยู่บ้านนี่แหละครับ อยู่ข้างๆบ้าน แล้วก็ไม้มงคล แล้วก็ต้นชวนชมครับ ปีที่แล้วก็ไคแหน่อยู่ครับ แต่ว่าปีนี้แล้งแล้วครับ มันก็ยุบลงครับ มันก็เลยบ่ค่อยงามเท่าใด แต่ว่าสิพาไปเบิ่งว่ามันเหลือเท่าใดครับ ที่เหลืออยู่ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับ ก็มาเริ่มจากช้างเผือกใบบัวครับ ก็บ่ค่อยงามครับ เพิ่งขึ้นใหม่ อันนี้ก็ช้างดำครับ ตัวนี้ก็ฮกหลงครับ มีแต่ต้นน้อยๆครับ บ่ค่อยงามครับ เพราะว่ามันแล้ง มันร้อนเกินครับ นี่ก็ไม้มงคลครับ ก็หลายสายพันธุ์ครับ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆ นี่ก็ไม้มงคลครับ จำชื่อบ่ได้ครับ นี่ก็ตระกูลออมครับ ออมมณีครับ อันนี้ซุปเปอร์พิงค์ครับ นี่ก็เงินไหลมาครับ นี่ก็ถุงเงินถุงทองครับ ออมชมพู่ครับ ออมเงินครับ ฟิโลครับ ก็บ่ค่อยงามครับ บ่ทันได้ดูแลครับ ก็ฮกหลงเพิ่งขึ้นครับ ตัวนี้ก็เจ้ากรุงไกเซอร์ครับ แก้วหน้าม้าครับ ต้นใหญ่นี่ครับ ทางในนี่ก็เพชรพิรุณครับ อันนี้จำชื่อบ่ค่อยได้ครับ เขาเอิ้นบอนดำหรือจั่งใดนี่แหละครับ หรือบอนเมจิก ผมก็จำบ่ได้ครับ อันนี้นี่ต้องการน้ำหลายครับ ต้องใส่น้ำขังเลยครับ ต้นนี้ครับ ก็ปลูกติดกำแพงรอบบ้านเลยครับ ยาวเลยครับ กลับไปเบิ่งอีกฝั่งครับ อันนี้แก้วสารพัดนึกครับ ตัวใหญ่นี่คือตัวผู้ครับ ตัวน้อยนี่ตัวเมียครับ นี่กะเบบีถุงเงินถุงทองครับ ก็เอามาปลูกไว้ครับ มาถึงตรงนี้กะชวนชมครับ อันนี้เอาต้นตอธรรมดาครับ เอาต้นธรรมดา เอามานั่งแท่น ดอกสีครับ สีนั่นสีนี้มานั่งแท่น แล้วก็มาเบิ่งในโรงเรือนครับ บอนสีในโรงเรือนครับ ก็ในตู้ล่ะครับ เว้าง่ายๆ ตัวนี้ก็เพชรพันล้านครับ เพชรพันล้าน ก็จำชื่อบ่ค่อยได้ครับ เป็นร้อย ร้อยกว่าต้นพู้นล่ะครับ สายพันธุ์ละต้นสองต้นครับ ข้างในนี่ก็มีไก่ครับ นี่ก็ดาวเพียงดินครับ นี่ก็ไก่ครับ อันนี้จอมทัพครับ แดงๆ นี่ หงส์เหินครับ แล้วก็ปาเต๊ะ แล้วก็ผีเสื้อชมพู ไก่ทองประเสริฐครับ ตัวนี้กับเพชรพันล้านครับ มาฝั่งนี้กะหงส์สุวรรณครับ กะนางพิ้วครับ อันนี้จำชื่อบ่ได้ครับ สีแดงๆ นี่ครับ แต่กี้เคยจำได้อยู่ครับ มันหลายอย่างก็ลืมไป ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ นี่ก็ไก่ครับ ลายๆ นี่ จักไก่หยังแหน่ ช่วงนี้จำบ่ได้ครับ บ่ได้เบิ่งโดนแล้ว แต่กี้จำได้อยู่ครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ จักสิเหลือจักต้นครับ เพราะว่ามันยุบหลายอยู่ครับ อันนี้ก็เพิ่งขึ้นมา อันนี้ก็เพชรพันล้านครับ นี่ครับ ก็ไปเบิ่งอีกฝั่งครับ อีกฝั่งหนึ่งส่วนมากสิเป็นชวนชมครับ ชวนชมตะกี้ก็มีประมาณ 200-300 ต้นครับ ตอนนี้เหลือแค่100กว่าๆเกือบถึง200ครับ เพราะว่า มักเน่าช่วงที่พายุเข้าครับ ก็ หลายสีครับ สีเหลืองสีชมพูสีแดง บางพันธุ์กะพันธุ์ต้นครับ บ่มีสีครับ บ่แม่นพันธุ์ดอก ฝั่งนี้ก็เป็น บอนสีครับเอามาปลูกไว้ยางรถครับตัวนี้เป็นเจ้ากรุง เดนมาร์กครับ ตัวนี้เป็นฮกหลงครับกำลังออกสีครับ นี่ก็ฮกหลงครับ แตกกอครับเพิ่งขึ้นใหม่ครับหลังจากยุบไป นี่ก็ฮกหลงครับ นี่ก็ฮกหลงครับกำลังขึ้นคือกันครับ ต้นนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กครับกอใหญ่เลยครับท่านได้แยกครับ ก็มาเบิ่งอีกฝั่งครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ติดกำแพงนี่ก็คือ ชวนชมล้วนๆครับ ก็มีหลากหลายสีครับ หน้าแล้งออกดอกครับ สีชมพูครับ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ พันธุ์ต้นก็มีครับบ่แม่นพันธุ์ดอก ก็ผสมกันไปครับอันนี้พันธุ์ดอกครับ หลายสายพันธุ์ครับ จำชื่อบ่ได้ดอกครับตอน แรกจำได้อยู่ครับเขียนป้ายติดไว้ตอนนี้ป้ายหล่นแล้ว จำบ่ได้ครับ นี่สีขาวครับ อันนี้สีชมพูหรือสีแดง สีชมพูครับชมพูแดง สำหรับมื้อนี้สองเกลอส่อ channel กะสิลาไปแล้วครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ กะสิ ถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้กะ บ๊ายบายครับ